สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะฮะกล้วยตานีด่างนะครับตกลูกตกเครือแล้วเห็นไหมฮะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่า ลูกของเขานะฮะก็มีการด่างด้วยนะฮะ คุณลักษณะของกล้วยตานีด่างนะครับ ก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะลูกเขาเนี่ยมีเมล็ดนะครับ สามารถเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องอ รอหน่ออย่างเดียวนะฮะสามารถเพาะเมล็ดได้นะครับนี่ฮะขนาดลูกยังด่างเลยนะฮะเมล็ดเพาะมาต้องด่างอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ เป็นคุณลักษณะพิเศษของกล้วยตานีด่างนะครับต้นนี้ก็ตกเครือเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เป็นไปตามคาดครับ ทั้งเครือนะครับก็มีด่างผสม ลงก้านลงลูกลง กิ่งมาเลยนะครับเห็นไหมฮะเป็นลายเส้นๆเห็นไหม นี่นี่นะฮะกล้วยตานีด่างครับมันจะด่างลงก้านลงลูกเลยนะฮะ เมล็ดเขาสามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับ นี่นะฮะกล้วยตานีด่างนะครับคุณลักษณะพิเศษของเขาครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ